สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านอีกแล้วนะฮะกับรถแทรคเตอร์ คูโบต้านะครับ เป็นขนาดสามสิบแรงม้านะครับผม คันนี้เหมาะกับงานสวนมากเลยนะฮะงานสวนงานไร่นี้ได้หมดเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสิบแรงม้านะครับเป็นคูโบต้า L สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับผม ปรับแต่งนะครับคันนี้ทางร้านปรับแต่งเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับเก็บสีกระทะละกระทะล้อหน้านะครับทั้งสองล้อนะครับ ด้านหลังกระทะสีเดิมนะครับด้านหน้ามีรอยขีดข่วนนะครับทางร้านเลยเก็บสีกระทะล้อให้แล้วก็เปลี่ยนเล็บใบมีดให้ใหม่นะครับเล็บด้านล่างนะครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะฮะ คันนี้จดทะเบียนนะครับปีห้าเก้าเลยฮะค่อนข้างสดเลยทีเดียวตามยุคจริงๆรุ่นนี้จะไม่มีนะครับปีห้าเก้าตัวนี้จะเป็นปีห้าเก้ารถมือเดียวนะครับ นะฮะเจ้าของมือมือแรกมือเดียวนะครับสามสิบแรงม้าเป็นคล้ายๆรถค้างสต็อกนะฮะแต่ก็ ค่อนข้างสภาพค่อนข้างดีเลยค่อนข้างใหม่เลยนะฮะมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใบมีดด้านหน้าคานล่าง เอฟ ดี หนึ่งสี่สาม ดี นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานบุกเบิกนะครับขนาดใบยี่สิบสองนิ้วนะครับสามใบนะครับ ดี พี สองสองสามนะครับ นี่ด้านท้ายนะครับสีสันเดิมๆนะครับลูกค้า มีรอยคราบสนิมน้ำบ้างนะครับ ลงนาก็ได้นะฮะลูกค้า แต่งานสวนผมว่าเหมาะมากเลยนะครับงานสวนงานงานไร่นะครับไร่มันอย่างนี้นะครับ นอกนั้นสีสันสภาพเดิมๆนะครับสีสันฝากระโปรงนะครับสีสันเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็เดิมนะครับไม่มีแกะถอดนะครับ นี่รอยมาร์กนะครับบริเวณช่องคลัตช์ก็เดิมนะครับ จดทะเบียนปีห้าเก้าเลยนะครับลูกค้า คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานสามนะครับ สนใจก็แวะมาชมได้นะครับลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับอ่าเราเป็นร้านรถแทรกเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับอยู่มีสองสาขานะครับอำเภอคลองขลุง มีสองสาขานะครับตลาดท่ามะเขือนะครับตำบลท่ามะเขือนะครับแล้วก็ สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะห่างกันอยู่แปดกิโลเมตรเปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคันนี้เลยฮะสามสิบแรงม้างานสวนก็ได้นะครับ ใครที่ต้องการจะเอาไปใช้งานสวนตัดหญ้านะครับสั่งซื้อตัดหญ้าเพิ่มก็ได้นะครับตัวนี้ใช้ขนาดหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ ราคาแค่ สองหมื่นสองพัน นะฮะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ นะฮะถ้าแต่ถ้ารวมกับตัวรถเราก็ไม่ได้คิดเต็มอยู่แล้วนะครับถ้าเอาไปพร้อมทั้งตัดหญ้าใหม่แล้วก็ผานพรวนหลังนะครับ ตัดหญ้าใหม่ก็เพิ่ม สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สามสิบแรงม้านะครับสภาพเดิมๆปีห้าเก้านะครับลูกค้าย้ำว่าปีห้าเก้าชั่วโมงการทำงานนะครับ คันนี้อยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบหกชั่วโมงนะครับใช้งานน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ดู ระบบทำงานได้ปกตินะครับระบบไฮดรอลิกต่างๆนะครับระบบด้านหลัง เอาวิดีโอนะครับ ใช้งานได้นะครับ ดูโฟวินครับ สวยมากเลยฮะคันนี้สามสิบแรงม้าหาค่อนข้างยากนะครับสำหรับตัวสามสิบแรงม้านะครับในท้องตลาดนะครับ ถ้าใครต้องการทางร้านก็มีตัวสามสิบสองแรงม้านะครับเป็นรุ่นใหม่สามสองหนึ่งแปดนะครับราคา ตัวนั้นก็อยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผันห้านะครับรถปีหกสิบนะฮะ คันนี้ก็เป็นสามสิบแรงม้านะครับ นะฮะอันนี้ รุ่นนี้มาอยู่ปีห้าเก้านะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผันสามราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรีในในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับมาเข้าเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับสาขาสองบ้านท่าคอตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ สวยๆสดๆร้อนๆนะฮะสามสิบแรงม้าใบมีดด้านหน้าพร้อมผานสามนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ